กับก็สวัสดี FC ท่านผู้ชมตอนเช้าๆครับ ตอนนี้อยู่บ้านครับ ตื่นเช้ามาก็หากาแฟทาน แต่วันนี้นะครับพิเศษนะครับ FC เอาทะทองเหลืองที่ได้มาจากนครวันก่อนนะครับ ท่านผู้ชม เอามาตั้งบนไฟเตาแก๊ส แล้วก็มาทอดไข่ให้ FC ได้ชมกันนะครับ เอากระทะโบราณ ผสมน้ำทองสมัยก่อนครับท่านผู้ชม เอามาทอดไข่แบบทอดไข่ดาวเลยครับท่านผู้ชม ทอดไข่ดาว เอามาทอดให้ FC ได้ชมกันนะครับ ว่ากระทะทองเหลืองครับมันจะร้อนหมดนะครับ ร้อนทั้งลูกเลยนะครับท่านผู้ชม มันไม่ได้ร้อนแค่โดนแก๊สอย่างเดียว มันจะร้อนเหมือนกันหมดเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค เรามาทอดไข่ <coughs> พร้อมๆกันนะครับ มา
ดาว โอ้โห สองลูกเลย สองฟองเลย โอ้ ร้อนจริงเลย
กับสองฟองเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหกำลังเดือดคลักๆๆๆเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับทองเหลืองมันจะไม่ติดกระทะนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มันจะร้อนหมดดีอย่าง ไม่เหมือนพวกกระทะแบบสังกะสีกระทะอลูมิเนียมนะครับกระทะทองเหลืองเนี่ยมันจะร้อนหมดทั้งลูกเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยทองเหลืองเก่าๆทองเหลืองโบราณเลยนะครับท่านผู้ชม
โอเค เสร็จแล้วนะครับ ได้แล้วเรียบร้อยแล้วไข่กินไหมเรียบร้อยไหมทอดกาแฟไปแล้วเดี๋ยวใส่น้ำไว้ก่อน
กับได้แล้วนะครับ FC ไข่2ลูก เดี๋ยวจะใส่น้ำไว้นะครับ ให้มันพองให้มันหลุดนะครับพอดีกระทะนะครับที่ติดกระทะให้มันหลุดเติมซอสนิดหน่อยซีอิ๊วสักนิดนะครับ พอแบบกลมๆนะครับ ให้มันอร่อยตอนเช้าๆได้มีพลังครับท่านผู้ชม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาชงกาแฟครับก็กาแฟซองครับท่านผู้ชมใส่สักหนึ่งซองแต่ต้องใส่ กาแฟ เป็นกระป๋องอีกกาแฟสดอีกนะครับจากช้อนหนึ่ง มันจะได้กลมๆและก็รสหวานจะไม่มีครับท่านผู้ชมก็ได้อร่อยก็ได้แบบกาแฟสดๆเลยนะครับท่านผู้ชม กลับมาท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาทานกาแฟ กับไข่ดาวพร้อมกันนะครับ เพราะว่าอยู่บ้านๆครับท่านผู้ชมเพราะว่า ถ้าออกไป แถวร้านนะครับมันจะมีแบบอาหารแบบเดิมๆนะครับเดิมๆมี ข้าวเหนียวปิ้ง ปาท่องโก๋ มีของมันๆนะครับเลยก็วันนี้ก็ลุกขึ้นมาตื่นเช้ามาก็ คิดคอนเทนต์ขึ้นมาครับว่า เอากระทะ มาทอดไข่ พร้อมมา ทานกาแฟที่บ้านดีกว่า โอเค มันอร่อยนะครับกลมกล่อมเลยนะครับท่านผู้ชม มันมีแรงมีพลังด้วยนะครับกาแฟตอนเช้าๆ พร้อมกับไข่ดาว2ฟองครับ แต่ถ้ามี ลูกชิ้นด้วยฮอทดอกด้วยโอ้โหมันก็ สุดยอดเพิ่มอาหารฝรั่งขนมปังด้วยครับท่านผู้ชม ก็ได้เพิ่มรสชาติไปอีกนะครับ รสชาติความอร่อยแล้วก็อิ่มท้องอีกนะครับท่านผู้ชม โอเค
เบอร์ กาแฟนี่โอ้โหไข่ แดงๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ แดงๆ เดี๋ยวแรง ตอนเช้าๆ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับไข่ ดาวกะทะทองเหลือง ได้เลย ตามด้วยกาแฟ โรย จะมี ฮอทดอกมัน จะกิน หมด แววเลยครับ
ก็โอเคนะครับ ก็วันนี้ได้แล้วนะครับ ทอดไข่ดาวด้วยกระทะทองเหลืองครับ ว่าอร่อยขนาดไหนครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ